สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมหัวข้อที่ผมจะมาพูดในครั้งนี้คือหัวข้อเกี่ยวกับสิ่งของมงคลภายในบ้านนะครับผม ก็6สิ่งที่มีไว้ในบ้านชีวิตมีแต่รวยเสริมโชคลาภเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะครับผม ก็ เริ่มพูดกันเลยนะครับผมจะเกริ่นก่อนว่า บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเรานำเข้ามาในบ้านเนี่ยหรือว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้ไว้ในบ้านเนี่ยมันจะดึงดูดโชคลาภหรือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านสิ่งของพวกนั้นอาจจะเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักหรือสิ่งที่มันจูนจิตเข้ากับเงินทอง คือ เป็นสิ่งที่แบบบ่งบอกถึงความหมายในแง่ดีๆหรือความจริงดูแล้วคุณอารมณ์ของคุณจะผูกติดกับสิ่งดีๆนั่นเองแต่บางอย่างนี่คือถ้าเกิดคุณเอาเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยจิตคุณจะผูกติดกับสิ่งที่ไม่ดีก็คือมันจะมีความหมายในตัวของมันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสัญลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันจะมีความหมายในตัวเองของมันเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอาสิ่งของบางอย่างเข้ามาในบ้านคุณอาจจะต้องเลือกดูดีๆก่อน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอาอะไรเข้ามาเนี่ยผมจะบอกว่าบางครั้งเนี่ย ผมจะเรียกว่าคุณจะต้อง รู้จักใช้สิ่งของตรงนั้นเองอย่างเช่นคุณเอารูปตุ๊กตาที่ดู น่าเกรงขามเข้ามาในบ้านเนี่ยคุณจะต้องรู้จักใช้มันเป็นถามว่าเป็นอย่างไรอย่างเช่นคุณเอาเสือเข้ามาหรือว่าคุณเอารูปร่างที่น่ากลัวมาอย่างเช่นคุณเอาเสือคุณอาจจะต้องไปตั้งที่ห้องรับแขกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมแต่ที่ผมจะกล่าวตรงนี้นี่คือเกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะครับผม คือสิ่งที่เกี่ยวเงินทองคือคางคก สามขาคาบเหรียญนะครับผม ก็คือว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูด้วยครับ คือ คางคกสามขาคาบเหรียญเป็นสิ่งที่คนจีนเชื่อกันมาช้านานมากแล้วคืออะไรคือมันเป็นสัตว์ในนิยายครับผม นี่ครับคางคกสามขาคาบเหรียญก็ให้ดูรูปแล้ว คือสัตว์ในนิยายเหมือนมันมีลักษณะก็เป็นคล้ายๆคางคกก็คือเป็นคางคกนั่นแหละคือมีสามขาปากคาบเหรียญทองนั่นเองนะครับผม ก็ เป็นอย่างไรคือมันจะมีถ้าเกิดคุณอยากจะได้คางคกสามขาคาบเหรียญหรือว่ามาตั้งไว้ในบ้านมีขายทั่วไปนะครับผมโดยเฉพาะแถบเยาวราชเนี่ยก็จะมีให้เลือกซื้อมากมายคือแสดงถึงโชคลาภครับผมแล้วก็การมีเงินมีทองโดยจะมีตำนานเดี๋ยวผมเล่าตำนานให้ฟังก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถกวักเงินกวักทองเข้าบ้านและมีวิธีตั้งวางด้วยเป็นอย่างไรวิธีตั้งวางถามว่าถ้าตั้งวางผิดนี่ก็จะ ไม่ค่อยดีต่อตัวบ้านถ้าคุณตั้งวางผิดนะครับผมแสดงถึงโชคลาภการมีเงินทองโดยมีตำนานว่าหลิวไห่นะครับผมเป็นเซียนนะครับหลิวไห่เก็บไปเลี้ยงโดยที่ เก็บไปเลี้ยงด้วยความเมตตานั่นแหละมันเป็นตำนานนะครับผมซึ่งบันดาลให้เกิดฐานะร่ำรวยแสดงถึงการมีอายุยืนได้ด้วยสำหรับคางคกสามขาอันนี้นะครับผมซึ่งต้องคาบเหรียญด้วยนะครับผมคาบเหรียญทองแล้วถ้าเกิดคุณจะเอาตั้งดีๆเนี่ยคุณเอาให้เขาคาบเหรียญทองเนี่ยแล้วก็มีเหรียญกองไว้อยู่เยอะๆได้ด้วยจะเป็นสิ่งที่ยิ่งดีเช่นมีเหมือนกับมีเงินมีทองมีเหรียญมากมายผมจะบอกว่าทำไมถึงวางแล้วเกิดความสุขเกิดโชคลาภถ้าเกิดคุณยิ่งวางให้มันดูยิ่งมีความมั่งคั่งร่ำรวยหรือวางแล้วเกิดเหมือนกับคุณมีอารมณ์ผูกพันกับมันมากเท่าไหร่เช่นถ้าเกิดคุณวางแล้วคุณไม่ได้อินกับมันเลยเช่นไม่ว่าคุณจะตั้งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อินคุณไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าจูนจิตกับมันมากเท่าไหร่เนี่ยก็เหมือนคุณวางสิ่งของชิ้นนั้นไว้แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์เช่นให้ฝุ่นจับอะไรอย่างนั้นจะยิ่งส่งผลร้ายต่อตัวคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาต่อกันว่า เขาเชื่อกันว่าคางคกเนี่ยในตำนานเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะนะครับผมใช้คู่กับนกสามขาหรือซาจกเจียวครับผมคือเป็นสัตว์ที่อยู่บนดวงอาทิตย์นะครับนกซาจกเจียวเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นนกในดวงอาทิตย์ซึ่งนำโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้เช่นกันซึ่ง นกสามขาหรือซาจกเจียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่ก็คือผมยังแทบจะไม่ค่อยเห็นรูปปั้นหรือรูปที่เป็นทองเหลืองอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เลยนะครับผมก็จบไปสำหรับคางคกสามขาต่อไปนะครับผมอันนี้คิดว่าทุกคนคงหาได้ง่ายนะครับผม ก็ ผมจะบอกว่า นี่ครับ นี่ครับ ไข่ครับผม ไข่ ถ้าเกิดคุณเอาไข่เนี่ยมาวางไว้ในห้องครัวห้องครัวที่ดีจะต้องมีไข่วางเรียงอยู่เยอะๆเหมือนกับเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองเป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์ การก่อให้เกิดสิ่งดีๆใหม่ๆความอุดมสมบูรณ์พูนสุขก็มีความอย่างเดียวนะครับว่า ไข่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์และความ เขาเรียกว่าความคือคนที่จะมีไข่เนี่ย คือไข่ที่เต็มไปหมดในเต็มห้องครัวเนี่ยคือจะเป็นคนที่บ่งบอกถึงความมั่งมีความร่ำรวย สมัยโบราณก็จะตั้งไข่หรือว่าจะมีไข่ไว้เยอะๆตามสถานที่ที่ เขาเรียกว่าเป็นครัวของ คือห้องครัวเนี่ยเป็นห้องที่แบบว่าเขาจะเก็บกับข้าวเก็บพวกที่เป็นถ้าเกิดมีข้าวสารได้ด้วยยิ่งดีคือมีข้าวสารมีเขาเรียกว่ามีไข่มีพวกที่เกี่ยวข้องกับเป็นของกินอะไรเยอะๆแต่ถ้าเกิดมีไข่ด้วยเนี่ยก็จะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเองหมายถึงมีกินมีใช้นะครับผมต่อไปนี่ก็ควรจะมีติดห้องครัวนะครับผมสิ่งที่ผมจะว่าต่อไปนี้คือ นี่ครับส้มครับผม ส้ม คือส้มเนี่ยเป็นผลไม้มงคลจัดส้มใส่ตะกร้าไว้เสมอในห้องรับแขกครับผมส้มนี่ความจริงถ้าตั้งในห้องครัวก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปตั้งที่ห้องรับแขกหมายถึงว่าคุณเชื้อเชิญแขกครับผมเชื้อเชิญแขกที่ดีนะจะเพิ่มจะเขาเรียกว่าจะทำให้คุณมีโชคลาภและมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นสำหรับส้ม ซึ่งคนจีนเนี่ยชอบมากคือส้ม คือจะทำให้เกิดความอิ่มเอม เกิดความสมบูรณ์ เกิดความรักใคร่สามัคคี มีคนรักใคร่ มีคนชมชอบ เพราะฉะนั้นตั้งไว้ที่ห้องรับแขกคุณจะคุยติดต่องานธุรกิจดีๆ ได้ง่ายมากขึ้น และอย่างหนึ่งส้มเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความเขาเรียกว่าเงินทองได้ด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับ เงินเหรียญครับ เงินเหรียญแบบนี้เป็นเงินเหรียญโบราณนะครับผม เงินเหรียญจีนโบราณนะครับผม ที่เหมือนกับความจริงผมจะบอกแหล่งซื้อด้วยนะครับ ว่าเงินเหรียญโบราณเนี่ยไปหาได้ที่ไหน คุณไม่ต้องเอาเงินเหรียญจีนโบราณสำหรับแบบที่เป็นโบราณจริงๆก็ได้นะ เพราะพวกนั้นคุณไปซื้อประมูลมาสำหรับพวกที่เป็นเศรษฐีเขาสะสมกันเนี่ย คุณจะหาได้ยากมากสำหรับเงินเหรียญโบราณจริงๆที่สมัย คังซีหรืออะไรพวกนี้เนี่ยคุณจะหาได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาเงินเหรียญที่เป็นเขาทำขึ้นมาแบบสมัยใหม่ก็ได้ คือเงินเหรียญจีนที่ทำขึ้นมาสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เงินเหรียญเนี่ย ผมจะบอกว่าให้คุณเนี่ยวิธีการตั้งนะ คือคนจีนเนี่ยจะใช้เหรียญโบราณแขวนไว้ในห้องโถง ห้องโถงแบบว่า ห้องโถงของคุณไม่ว่าคุณจะมีห้องรับแขก ห้องอะไรที่สื่อถึงการเงินได้ ว่าคุณเป็นคนที่เก็บเงินไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่น ผมมีห้องทำงานแบบเนี้ย ห้องทำงานที่ไว้ใช้อัดคลิปอย่างเงี้ย ผมก็จะแขวนเงิน เขาเรียกว่าเงินเหรียญไว้ตามที่ต่างๆ เช่นตรงนี้เป็นแหล่งเก็บเงินที่ตอนนั้นผมอัดคลิปไว้ ผมก็จะแขวน มุมเกี่ยวกับวัตถุเงินทอง ก็จะตั้งวางสิ่งของที่เกี่ยวกับเงินทองเอาไว้ คือฝั่งนี้ของผมนะครับผม ก็ผมจะบอกว่า มันจะทำให้บ้านเนี่ยเจริญร่ำรวยมั่งคั่งรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดคุณวางเหรียญหรือว่าคุณแขวนเหรียญตรงนั้น คุณแขวนเหรียญจีนโบราณไว้ในที่ที่เป็นมุมการเงินนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหากคุณไม่มีเหรียญโบราณมีรู ผมจะบอกว่าตรงนี้สามารถตั้งที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับเหรียญถ้าเกิดคุณไม่มีเหรียญโบราณมีรูเนี่ยก็คือใช้เหรียญสลึงเหรียญบาทก็ได้ ใส่จานสวยๆสักอันหนึ่งแบบที่ผมเนี่ยวางไว้ตรงเนี้ยตรงถวายเทพกับเทพการเงินของผมนะ ก็เป็นเทพญี่ปุ่นนะครับผม ก็คือใส่เหรียญเอาไว้แล้วก็วางไว้ที่ไหนในห้องโถง หรือจะวางไว้ที่ไหนก็ตาม ตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผม ก็คือวางไว้แล้วก็หาภาชนะเล็กๆสวยงาม แสดงออกถึงความร่ำรวยไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่คุณวางเหรียญสัก1 บาท อาจจะต้องจำนวนเยอะหน่อย ยิ่งเยอะยิ่งแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ที่ว่าผมไม่ได้บอกว่าจำนวนเยอะๆอะไรนี่ก็หมายถึงว่า ไม่ช่างแบบเป็นเหรียญ5เหรียญ10หรือแบงค์ร้อยแบงค์พันอะไรอย่างนี้ เพราะว่าจะเสี่ยงต่อคนขโมยเงินนะครับผม ก็ต่อไปนะครับ ก็คือนี่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งของแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกัน เพราะสิ่งที่ผมพูดในครั้งนี้ความจริงยังมีหลายอย่างเยอะแยะมากที่ยังไม่ได้เอามาพูด แต่ผมจะเน้นถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผม ก็ ต่อไปคือเถาองุ่นที่ให้ดูรูปไปแล้วเป็นสัญลักษณ์มงคลครับคือต้องเป็นเถาเป็นพวงมาเลยคุณจะไปหาแต่เถาองุ่นเนี่ยคุณไม่มีทางหาของจริงได้แน่นะครับผมเพราะถ้าเกิดคุณเอาเถาองุ่นของจริงเนี่ยมาตั้งไว้ในบ้านหรือมาแขวนไว้ในบ้านเนี่ยเน่าครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นสัญลักษณ์มงคลโชคลาภความอุดมสมบูรณ์คุณไปหาเถาองุ่นที่เป็น ของปลอมมาครับผมมาแขวนไว้ตามบ้านตั้งที่ไหนก็ได้นะครับถ้าคุณยิ่งมีไว้ในจุดสำคัญสำคัญที่คนเห็นได้เยอะๆเช่นแขกไปใครมาเห็นได้เยอะๆคุณจะยิ่งดีครับผมเพราะว่ามันหมายถึงว่ามันจะยิ่งกำเนิดพลัง เขาเรียกว่าพลังชี่ครับผมมันจะทำให้คนที่มาเห็นเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับว่ามันมีพลังงานเกิดขึ้นคือถ้าคุณ จุดที่ไม่แนะนำก็คือจุดที่คุณเอาไปวางไว้แล้วคนเห็นน้อยหรือว่ามันเป็นจุดที่คนลืมไปแล้วอะไรอย่างนี้ให้คุณวางไว้ในจุดที่มีคนคึกคักเยอะๆหรือคนเห็นหรือมันต้องผ่านไปผ่านมาไม่ใช่แค่ในบ้านอย่างเดียวแต่คุณยังสามารถวางไว้ในที่ที่สำนักงานที่ไหนก็ได้เพื่อกระตุ้นพลังชี่ให้มันเกิดความเคลื่อนไหวเพราะว่าถ้าเกิดคุณต้องการให้บ้านสงบสงบหรือที่ไหนมีความสงบหรือทำสมาธิไม่แนะนำให้วางสิ่งของพวกนี้ให้แนะนำผมจะแนะนำว่าวางพระครับผมวางพระคือยังไงหมายถึงว่าวางพระแล้วคุณต้องบูชาแล้ววางของสิ่งของที่เป็นพลังหยินครับผมนี่คือในแง่ที่คุณต้องการความสงบเกี่ยวกับธรรมะแต่ในที่ผมจะมาพูดคราวนี้คือสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเรื่องเงินทองนะครับผมก็ต่อกันเลยคือเป็นสัญลักษณ์มงคลโชคลาภความสมบูรณ์ไม่ว่าคุณจะวางโชว์หรือรูปภาพเป็นรูปภาพก็ได้นะครับผม ก็แต่งบ้านเพื่อดึงดูดเงินทองโชคลาภครับผมตรงนี้คือเงินทองกับโชคลาภ2อย่างนะครับถ้าเป็นเถาองุ่นเป็นสัญลักษณ์ที่มงคลมากแม้แต่ทางยุโรปก็จะเน้นว่าไอ้พวกเถาองุ่นเนี่ยเป็นสิ่งของที่ ดึงดูดโชคลาภเป็นสัญลักษณ์มงคลไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกนะครับเขาจะมีความคิดว่าเถาองุ่นเป็นสิ่งของเกี่ยวเรื่องความเป็นมงคลนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ที่ดีกันในทั่วโลกเชียว ส่วนต่อไปก็คือนี่ครับอย่างสุดท้าย นี่ครับ พัดครับพัดเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า เวลาวางต้องระวังหน่อยนึง ถ้าเกิดบางบ้านเนี่ยนิยมนำพัดขนาดใหญ่ๆนะ มาติดผนังเพื่อความสวยงามหรือ ยังไงเนี่ยก็คือผมแนะนำให้ติดตำแหน่งเดียว นอกนั้นอย่ามาติดอย่างเช่นคุณเอาไปติดเต็มบ้านเลยเนี่ยบางคนบ้าไอ้ไม่ให้บ้านะบางคนติดเต็มบ้านเลย ไม่ดีครับผม ก็คือติดแค่ตำแหน่งเดียวที่ผมแนะนำคือห้องรับแขก คือถ้าติดมากไปจะมีโทษครับทำให้วุ่นวายใจถ้าติดห้องรับแขกคุณจะนำข่าวดีๆเข้ามานี่คือพัดคือความหมายของข่าวดีคือพัดสิ่งดีๆเข้ามาพัดความหมายดีๆเข้ามาพัดข่าวความเป็นมงคลและพัดแขกที่ดีมานะครับผมจะพัดแต่สิ่งดีๆนำความเป็นมงคลก็คือพัดข่าวเป็นมงคลเข้ามานำความสงบสุขความร่มเย็นนำคนดีๆเข้ามานั่นเองนะครับผมก็จบไปสำหรับเรื่องของวัตถุมงคลที่นำความร่ำรวยมาสู่ ตัวเองและบ้านนะครับผมก็อย่างแรกคือคางคกสามขาคาบเหรียญอย่างที่2คือไข่อย่างที่3คือส้มอย่างที่4คือเงินเหรียญอย่างที่5คือเท้าองุ่นอย่างที่6คือพัดครับผม ก็ถ้าเกิดใครนะครับผมที่ หาสิ่งแต่ของพวกนี้ผมจะบอกว่าถ้าคุณตั้งใจหาดีๆยังไงก็หาได้ครับทั้ง6อย่างนี้เลยไม่ได้หายากบางอย่างอาจจะหาได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยก็ได้ลองทดสอบดูครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่าบ้านไหนที่มีครบทั้ง5อย่างเนี่ย บ้านนั้นยังไงก็เป็นบ้านที่ เขาเรียกว่าเป็นบ้านที่มีชาติตระกูลหรือเป็นบ้านที่ถ้าไม่ได้มีชาติตระกูลก็เป็นบ้านที่อย่างน้อยก็ต้องมีความสงบสุขร่มเย็นหรือมีเงินทองนะครับผมเพราะว่าเป็นบ้านที่ จะนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วการตั้งวางต้องตั้งให้ถูกหลักด้วยเพราะว่าบ้านที่มีสิ่งของเหล่านี้ยังไงก็จะเป็นบ้านที่ดีครับผม แต่ถามว่าจะรวยมากรวยน้อยหรือยังไงเนี่ย ผมพูดตรงๆนะแล้วแต่บุญวาสนาด้วยอีกส่วนหนึ่งถ้าคุณตั้งถูกหลักยังไงก็โอเคครับแต่ผมก็ได้บอกวิธีการตั้งคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วก็จบไปสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยหวังว่าคงทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับผม tharush256 ก็ผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างก็หวังว่า ทุกท่านคงเข้าใจตรงกันนะครับผมก็มีดูลายมือพี่ซี2อย่าง นะครับผมใครจะดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูพี่ซีอย่างเดียวหรือจะดู2อย่างก็ได้ก็ติดต่อทักไลน์ดีมาผมดูให้ นะครับผมก็ วิธีสอบถามมันก็สอบถามราคาค่าครูหรือว่าสอบถามรายละเอียดมาว่าจะดูยังไงดูยังไงหรือว่ายังไงค่าครูยังไงผมก็จะส่งรายละเอียดไปให้บางทีถ้าติดต่อกันอะไรไม่รู้เรื่องยังไงผมจะ เป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณเองถ้ากันไม่รู้เรื่องก็บางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมนะครับผมนี่คือวิธีการดูกับผมนะครับผมจะเป็นคน วิธีการดูจะดูผ่านทางโทรไลน์นะครับทั้งลายมือทั้งไพ่24ก็มีอะไรก็ติดต่อ speakerphone ทางโทรไลน์ได้ก็คือหมายถึงว่าวิธีการดูลายมือดูไพ่24ก็วิธีการดูผมจะดูผ่านให้คุณทางโทรไลน์ก็มีอะไรก็ speakerphone คุยกันตัวๆไปเลยนะครับผมรายคนบุคคลตัวๆไปเลย นะครับผมวิธีการดูจะเป็นอย่างนี้และส่วนวิธีการดูอีกอย่างนึงคือดูที่สำนักงานมีดู2อย่างมีดูอยู่2อย่างด้วยกันมีดูอยู่2แบบด้วยกันที่สำนักงานนะครับผมก็คือมี เขาเรียกว่า VIP กับดูแบบธรรมดา VIP เป็นอย่างไร VIP เป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามโดยจนจะแก้ไขปัญหาได้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณเป็นโค้ชที่ดูให้คุณแบบจัดๆเป็นโค้ชเห็นหน้ากันจัดๆไปเลยเป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาจนกว่าจะแก้ไขได้กันไปเลยนะครับผมเต็มเวลาเต็มอัตรา กันไปเลยนะครับแบบ VIP มีดู4อย่างด้วยกันลายมือไพ่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบ VIP นะครับผม ก็พิเศษกันไปเลยแบบ VIP หลายคนนะครับที่มาดูแบบ VIP กับผมไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกอาจารย์ต่างประเทศเป็นดาราเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นเศรษฐีนะครับผมหรือบางคนก็เป็นติดหนี้เข้ามาก่อนบางคนก็เป็นลูกน้องเข้ามาก่อนมีหลายระดับชั้นมากก็ได้รับการการันตีที่ดีมาหลายท่านแล้วนะครับผมว่าดีจริง นะครับผมก็หลายคนที่มาดูนะครับผมมี แล้วได้ภาษีในการดูจากผมก็คือเขามีแรงใจที่จะพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าสำหรับ VIP นะครับผม ก็ดูกับผมแล้วต้องดีขึ้นแน่นอนสำหรับชีวิตนะครับผมไม่ว่าจะดีมากดีน้อยแต่ต้องดีขึ้นครับผม ก็จากคนที่เคยเป็นชาวนาจากคนที่เคยมีหนี้ตอนนี้ก็มีธุรกิจของตัวเองบางคนก็จากคนที่เคยเป็นชาวนามาก่อนก็ตอนนี้ก็ส่งออกข้าวของเขาไปต่างประเทศเรียบร้อยเป็นเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือแบบ VIP ขอให้คุณมีแรงใจที่จะพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าชีวิตคุณดีแน่นอนนะครับผม ส่วนมีวิธีหนึ่งคือสำนักงานอย่างที่ผมบอกแล้วมีวิธีหนึ่งคือแบบออนไลน์แบบ ธรรมดาก็มีดูลายมือพี่ซีอยู่ที่1 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็แบบออนไลน์แบบที่บ้านอยู่ไกลไม่สะดวกมาหรือบ้านอยู่ต่างประเทศอะไรยังไงก็แนะนำแบบออนไลน์3แบบนะครับแบบคุณจะสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับผมก็แล้วแต่ศรัทธาของท่าน ก็ใครเห็นคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายดวงชะตาคลิปทำนายราศีไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ ผมเชื่อว่าการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลต่อชีวิตของคุณที่มั่นคงในชีวิตในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมก็เชื่อมั่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากสำหรับผมก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ